นวดลดอาการหน้าบวมบานนะคะ ขั้นตอนที่1เราจะนวดยกลดแก้มก่อน ยกตั้งแต่ร่องน้ำหมากขึ้นมาวนเราจะวนเป็นรูปกลมแบบนี้นะคะ เราจะยกตั้งแต่ร่องน้ำหมากขึ้นมา ตรงปลายนิ้วดูนะคะ แล้วก็มาร่องจมูก แล้วก็มาร่องตาใต้ตาแล้วก็ล็อกไว้ วนเป็นวงกลมค่ะ ยกขึ้นแบบนี้ นี่ค่ะ ทำประมาณ4 ครั้งนะคะ แล้วก็เราจะลูดตั้งแต่ ข้างจมูกมาล็อกที่ตรง หน้าหูตรงนี้นะคะ4 ทีค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นี่ค่ะ ตรงปลายนิ้วนะคะ ยกขึ้นค่ะ นี่ค่ะ เราจะลดอาการบวมนะคะนี่ค่ะ แล้วเราจะล็อก อีกทีนะคะ อ่ะลองทำดูนะคะ
ค่ะ วนเป็นวงกลม
วนเป็นวงกลม ครั้งที่3ที่ปลายนิ้วลดลงปลายนิ้วตรงร่องค่ะนิดนึงอย่างนี้
อ๋อ
ก็รูดจากข้างจมูกมาล็อก
รู้จัก
ตรงขมับข้างขมับ
อืม
ใช่ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวดูตรงนี้นะคะนี่ค่ะจะยุบแบบนี้เลย เคาะจอเคาะใจให้โปรอ้อยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ